จะติดตั้งที่ชาร์จรถไฟฟ้า ต้องเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าจาก หนึ่ง เฟสเป็น สาม เฟสไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนระบบไฟฟ้าเป็น สาม เฟสเสมอไปครับ แต่ถ้าต้องการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้รวดเร็วขึ้น เช่น ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งจาก หกถึงเจ็ด ชั่วโมง เป็น สองถึงสาม ชั่วโมง ต้องเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าเป็น สาม เฟสครับ อย่างไรก็ตาม การติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ขึ้นอยู่กับรุ่นของรถยนต์ไฟฟ้า และเครื่องชาร์จที่เลือกใช้ และเทคโนโลยีการในการชาร์จที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว ต้องตรวจสอบก่อนเสมอครับ ตัวอย่างการคำนวณ กระแสไฟ หนึ่ง เฟส เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ โดยทั่วไปชาร์จรถที่แบตเตอรี่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง กระแสไฟ สาม เฟส ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ชาร์จรถที่แบตเตอรี่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ข้อควรรู้เรื่องกระแสไฟ หนึ่ง เฟส กับ สาม เฟส กับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่ง. ระบบไฟฟ้า หนึ่ง เฟส รองรับกำลังไฟฟ้าได้จำกัด ระบบไฟฟ้า หนึ่ง เฟส รองรับกำลังไฟฟ้าได้เพียง เจ็ด กิโลวัตต์ ซึ่งไม่เพียงพอสำหรับที่ชาร์จที่มีกำลังไฟสูง เช่น สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ หรือมากกว่า สอง. ระบบไฟฟ้า สาม เฟส รองรับกำลังไฟฟ้าสูง ที่ชาร์จรถไฟฟ้า โดยเฉพาะแบบ Fast Charger ที่ต้องการกำลังไฟฟ้าสูง เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ในเวลาที่สั้นลง เช่น จาก หก ชั่วโมง เป็น สอง ชั่วโมง เวลาโดยประมาณ สาม. ระบบไฟฟ้า สาม เฟส รองรับกำลังไฟฟ้าได้สูงกว่า ช่วยกระจายโหลดไปยังแต่ละเฟสที่จ่ายให้กลุ่มอุปกรณ์ไฟฟ้าได้อย่างอย่างสมดุลทำให้ลดปัญหาไฟตกหรือไฟเกินในระบบ และปลอดภัยยิ่งขึ้นกับเครื่องใช้ไฟฟ้า บทสรุป ตามข้อมูลที่กล่าว ควรเปลี่ยนระบบไฟฟ้าจาก หนึ่ง เฟส เป็น สาม เฟส ก่อนติดตั้งที่ชาร์จรถไฟฟ้า เพราะรองรับกำลังไฟที่สูงกว่า ช่วยให้ชาร์จได้เร็วขึ้น ระบบมีความเสถียรและปลอดภัยยิ่งขึ้น และเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่มีใบประกาศรับรอง พร้อมให้คำปรึกษา เพื่อประเมินการใช้ไฟฟ้าจริง และออกแบบระบบที่เหมาะสมกับบ้านของคุณมากที่สุดครับ